อรุณสวัสดิ์เช้าวันอาทิตย์ครับผมกับช่อง Greenpark Channel นะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไป แจกของ กับเงินบริจาคจากทีมพี่หนวดนะครับผมให้กับน้องๆโรงเรียนบ้านแกสะใหญ่นะครับผมจังหวัดสุรินทร์นะ ก็นี่ก็เวลาจะเจ็ดโมงละเตรียมออกเดินทางกัน เดี๋ยวไปดูที่บ้านพี่ต้นนะครับผม เมื่อคืนก็วันเกิดมูซี่กับ พี่เบียร์ แต่เราไม่กินดึกนะเรารู้ว่าต้องเดินทางตอนเช้ากันโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมระหว่างทางนะ ถ่ายทำมาให้ดูบ๊ายบายครับ
ฤดูกาล โลกนี้ยังคงหมุน ไป ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน และบางทีเราอาจเรียนรู้คุณค่าไอแดด เมื่อฝนมา จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปกอดไว้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม โอ้ โอ้ ใจ อาจจะยังมืดมิด แต่คงไม่นานที่ความรักจะกลับหวนมา อีกครั้งหนึ่ง โอ้ถึงแม้ว่าท้องฟ้าคำนี้ไม่มีหมู่ดาว ระบายประกายความฝันของเราบนฟ้าให้เป็นแสงพราว และจะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชี วิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก่อนไว้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม
เอ ดี บี พี่หนวดครับ งานดีงานดี
นี่นี่ นี่เดี๋ยวพี่ต้นโลกขอตายนะ
เยอะเลยนะหลายคนอะผมไม่ใช่ไม่ใช่พรทับว่ากลุ่มอะไรวะ
เราห้องกลาง
เพื่อนเพื่อนผมบอกอยู่
ครับ
เพื่อนบอกอยู่
อันนี้ห้องกลางอ่ะ
ไอ้โน่นนั่นตำรวจเนี่ย
เดี๋ยวให้พี่พี่หลับก่อนนะ
นี่นี่นู่นนู่นจบ
มีคนผมสดเลยโอ้โหโอ้โหหนักเลยคนนี้โอ้โห
ไอ้นี่โคตรโหดอ่ะแม่งกลเป็นไอ้นี่เลยเก็ตเลย
ให้ให้
บอกกล้องดิว่าเราอยู่สุรินทร์เราเป็นอะไรนักมวยเหรอ
ครับเป็นเป็นนักมวยครับ
อยู่ประจำการ
นักมวยเหรอ
ไม่ ตัดภาพไปดี
มาแล้วพี่ สบายจังเลยอะทริปเนี้ย
สบายครับผม
สบายเลยอ่ะรถก็ไม่ต้องขับ
เลยครับ
นั่งหลับสบายเลยอ่ะ
เปียก
ปีกได้ยังไง
เซ็งมากเลยเดินเดินตากฝนเปียกหมดแล้วเนี่ย เอาไปตัวตัวใหญ่เกะกะ เราลงก่อน
เอาอันนี้ไปเอากระเป๋ามามาเอาถืออันนี้ให้มาเอามาอันนี้มา
เอ้าทำไมแกใช้ยันฉันไปยกกระเป๋าอ่ะ
กระเป๋าไม่ยกอันนี้ไม่ อะไรนะ
แจกน้องเหรอ
อันนี้ใครฝากมาเว้ย
พี่ลลี่
เชอรี่ฝากมา
ฝากทำแล้ว
ฝากน้องแจก
ฝากให้น้อง
ชิมก่อนอ๋อต้องชิมก่อน
ร้อยพัน ที่ฉันผ่านพบช่างมากมาย ทางเดินสุดไกลแค่ไหนยังฝ่าฟัน เผชิญกับความเปลี่ยนผันเท่าไร หัวใจ แสนเหนื่อย ยังคงเดินทางไปกับความจริง กับสิ่งสวยงามที่อยู่ในฝัน ในหัวใจ ยังเป็นอยู่ ทุกวัน บางคราวรอยยิ้มวันเก่า ก็พาความเหงาให้จากไป แม้ใจ รู้ดี ว่าไม่มีวันกลับคืนมา ท่ามกลางละอองความหลังที่ปกคลุม ก็มีบางครั้งที่ยังเสียใจ แค่เพียงนึกถึงน้ำตาก็ไหล โอ้ ยังคงเดินทางไปกับความจริง เพื่อสิ่งสวยงามที่อยู่ในฝัน แต่หัวใจ คือเธออยู่ทุกวัน โอ้ ไม่เคยเลือนลางไปจากความจริง ไม่เคยลบเลือนไปจากความฝัน อยู่หนใด เธอยังอยู่กับฉัน มันยังคิดถึงเพียงเธอ มันยังคิดถึงแค่เธอ มันยังคิดถึงเธอ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะไปที่โรงเรียนที่จะไปแจกของบริจาคกันแล้วนะครับผมนี่ก็หลังจากที่เมื่อคืนเราไปปาร์ตี้กันมานะนี่ก็ พี่กำลังพาเดินทางไป โรงเรียน ในจังหวัดสุรินทร์นะครับผมที่เราจะไปบริจาคเงินกันนะ เมื่อคืนก็ตึงๆเลย <coughs> ตึงๆแต่ยังไม่เต็มกราฟ ผมตอนนี้เราก็มาจอดเติมน้ำมันนะครับเตรียมเดินทางไปที่โรงเรียนเนาะก็เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันกันก่อนกับพี่ๆสายบันเทิงโซนสุรินทร์ทั้งหมดนะครับผม นำทีมโดย รองโอมนะครับผมวันนี้ <coughs> นะ ก็คร่าวๆน่าจะมีประมาณ สี่สิบคันได้นะวันนี้
ไม่เคยเลือนลางไปจากความจริง ไม่เคยลบเลือนไปจากความฝัน อยู่หนใด เธอยังอยู่กับฉัน มันยังคิดถึงเพียงเธอ งแค่เธอ ยังคิดถึงเพียงเธอ ในหัวใจ คือเธออยู่ทุกวัน ยังคิดถึงเพียงเธอ ยังคิดถึง คิดถึงเธอ